พริกต้นนี้จะถือว่าดกก็คงไม่ใช่ ผมอยากจะให้มันออกดอกมากกว่านี้ ให้ดอกมันเยอะๆเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ เมื่อเราปลูกพริกเราก็อยากจะให้เขาออกดอกออกลูกเยอะๆจริงไหมครับ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งดอก เพื่อที่จะให้เขาได้ผลแบบดก ไปดูด้วยกันเลยครับ สิ่งที่เราจะใช้จะมีอยู่ในครัวของเรานะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นผงชูรสนะครับ เรียกว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตเราจะใช้ 1 ช้อนชานะครับสำหรับน้ำ1 ลิตรนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ 1 ลิตร อันนี้ 2 ลิตรนะครับ นี่ผมใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว 1 ลิตรครับ เราก็จะใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ย1ช้อนชานะครับ ใส่ลงไป แล้วก็อย่างที่2ที่เราจะใช้ก็คือ เครื่องดื่มชูกำลังครับ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยที่เราจะใช้ในนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำตาลกลูโคสนะครับ แล้วก็มีวิตามินด้วยนะครับ เราใส่ลงไป 1 ช้อนชาเหมือนกันครับ อันนี้ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ เพียงแค่2อย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาในสูตรที่พิเศษหน่อยนั่นก็คือ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ที่เราจะใช้ 1 ช้อนชานะครับ น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะช่วยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของโมโนโซเดียมกลูตาเมตแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เพียงแค่3อย่างนี้ครับ ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ ในอัตราส่วนนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะ นี่ เพียงแค่นี้ครับ3อย่างเท่านี้เองนะครับ คราวนี้ผมก็จะปิดฝาเขย่านะครับ เขย่าให้ผงชูรสมันละลายนะครับ แล้วเราก็จะไปฉีดกันเลย ไปเลยครับ เสร็จแล้วฉีดพ่นได้เลยครับคราวนี้พริกต้นนี้ก็จะออกดอกมาดกเลยล่ะครับ สูตรเร่งดอกพริกให้พริกก็ออกดอกเยอะและก็ให้ผลดกด้วยสูตรนี้ง่ายๆ วัสดุในการใช้มีอยู่ในครัวของเราครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ